นะครับสัญญาณที่หกพี่น้องครับ การตายในสภาพที่ถูกไฟไหม้ไฟคลอกจมน้ำตึกถล่มกาฬโรคแล้วนะครับแล้วก็เป็นโรคเยื่อหุ้มปอดอักเสบนะครับเป็นโรคเรียกว่าเยื่อหุ้มปอดอักเสบหรือว่าสตรีที่เสียชีวิตจากการคลอดลูกคลอดบุตรหรือว่าเสียจากการเสียเลือดมากๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของบุคคลที่เสียชีวิตที่เราเรียกว่าชะฮีดเช่นเดียวกันนะครับหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัชชุฮะดาตุคอมซะ บุคคลที่เสียชีวิตที่เราเรียกว่าชะฮีดนั้นมีอยู่ห้าประเภท นะครับประเภทที่หนึ่งอัลมัตอูนนะครับหมายถึงว่าบรรดาคนที่เสียชีวิตด้วยกับกาฬโรควัลมับตูนนะครับคนที่ตายในโรคช่องท้องนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอาเจียนโรคปวดท้องอย่างรุนแรง วัลอารีกนะครับโรคจมน้ำการจมน้ำนะครับการเสียชีวิตด้วยกับการจมน้ำน้ำท่วมนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการตายในสภาพที่เราเรียกว่าชะฮีดวะซอฮิบุลฮัจญ์นะครับและก็การตายในสภาพที่มีสิ่งของนะครับตกหล่นลงมาทับนะครับหรือว่ามีตึกบ้านช่องนะครับลงมาทับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสภาพของผู้ที่ตายชะฮีดวันชะฮีดุนะครับวะชะฮีดุฟีซะบีลิลละห์และการ เสียชีวิตในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับนี่ก็เป็นห้าประเภทที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงสภาพของคนที่ตายชะฮีด นะครับคนที่ เป็นโรคช่องท้องจมน้ำตึกถล่มไฟไหม้นะครับนี่ก็เป็นบุคคลที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงสภาพของบุคคลเหล่านั้นที่เขาจะได้รับเรียกว่าชะฮีดนั่นเองนะครับฉะนั้นพี่น้องครับ แน่นอนว่าบุคคลคนหนึ่งนะครับที่พวกเขาเหล่านั้นนะครับได้เสียชีวิตในสภาพดังกล่าวนี้แน่นอนมันก็เป็นหนึ่งในเครื่องหมายที่ดีนั่นเอง